ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟความเร็วสูงลาวจีนแล้วนะคะ นี่เลย สวัสดีค่ะ พบกับไออีกแล้วนะคะ ช่อง Sabaidee Studio ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ เป็น EP พิเศษค่ะไอจะพาทุกคนไปเที่ยวหลวงพระบางกันค่ะ ส่วนบรรยากาศการเดินทางนั้นจะเป็นยังไงนะคะ จะสนุกแค่ไหนฝากให้ทุกคนติดตามคลิปนี้เลยค่ะ ไปดูกันเลย ทริปนี้เราเริ่มออกเดินทางตอนเที่ยงวันของวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มารับหนังสือผ่านแดนหรือ Border Pass ที่ได้ทำการลงทะเบียนไว้ที่สำนักงานออกหนังสือผ่านแดนจังหวัดหนองคายเลย เหมือนเดิมเลยค่ะ มาถึงก็กดบัตรคิวเพื่อรอรับเอกสาร พอได้รับเอกสารหนังสือผ่านแดนหรือ Border Pass แล้วเราก็เดินทางไปต่อที่ด่านพรมแดนจังหวัดหนองคายเลยค่ะ เพื่อทำเอกสารขออนุญาตออกนอกราชอาณาจักร เพื่อไปยังสปป.ลาว เสร็จเรียบร้อยก็เดินทางไปต่อยังด่านพรมแดนท่านาแล้งสปป.ลาว เพื่อทำเอกสารขาเข้าเลยค่ะ เราใช้เวลาอยู่หน้าด่านประมาณ 1 ชั่วโมงได้ค่ะ เพราะมาช่วงพักเที่ยงพอดีบวกกับคนเยอะอาจใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ส่วนรายละเอียดการลงทะเบียนขอรับหนังสือผ่านแดน การทำเอกสารขาเข้าและขาออกนั้นเป็นยังไง ทุกคนสามารถย้อนกลับไปดู EP ตะลุยเวียงจันทน์ได้เลยนะคะ ไอแปะไว้หน้าช่อง YouTube แล้วค่ะ พอทำเอกสารทางฝั่งของด้านสปป.ลาวเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็ได้เดินทางออกจากด่านสปป.ลาว เวลาประมาณบ่าย 2ได้ค่ะ ส่วนเส้นทางนะคะ พอออกจากด่านทางสปป.ลาว ก็เลี้ยวซ้ายไปตามถนน 450 ปีเลยค่ะ จากด่านพรมแดนท่านาแล้งถึงสถานีรถไฟมีระยะทางประมาณ 25 กิโลเมตรค่ะ เราใช้เวลาในการขับรถประมาณ 30 นาทีได้ เพราะว่าถนนเส้นนี้ใช้ความเร็วในการวิ่งรถได้ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีกล้องตรวจจับความเร็วตลอดเส้นทางเลยค่ะ นี่ก็เพื่อความปลอดภัยของเราเองและเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ ส่วนบรรยากาศสองข้างทางก็เต็มไปด้วยทุ่งนาบ้านเรือน โรงงานต่างๆ ที่กำลังมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างนั่งรถก็ดูบรรยากาศสองข้างทางชิวๆไปทำให้เราได้เห็นการเจริญรุ่งเรืองและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่อย่าลืมดูเส้นทางด้วยนะคะ เพราะก่อนที่จะถึงให้เราสังเกตทางฝั่งซ้ายมือจะมีจุดสังเกตที่ชัดและง่ายมากๆ พอเจอป้าย CSC ก็ให้ทำการชะลอรถแล้วเลี้ยวขวาไปทางสนามกีฬาตามเส้นทางเลยค่ะ จะมีระยะทางประมาณ 7 กิโลเมตร ก่อนที่จะถึงสถานีจะเจอ 3 แยก และสถานีรถไฟอยู่ฝั่งซ้ายมือ เราก็อย่ารอช้าทำการเลี้ยวซ้ายไปตามจุดหมายของเราเลยค่ะ ทั้งนี้เรามาถึงสถานีรถไฟเวลาประมาณบ่าย 2:30 น.ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟความเร็วสูงลาวจีนแล้วนะคะ นี่เลยผู้ร่วมชะตากรรมของเราวันนี้นะคะก็มีทั้งหมด7 คนด้วยกันค่ะทริปนี้นะคะพวกเราจะไป3 คืน 2 วันค่ะ
3 คืน 2 วันเหรอ
3วัน 2 คืน 3 คืน 2 วันมาที่ไส
3 วัน
3 วัน 2 คืน สำหรับทริปนี้นะคะเราจะไปทั้งหมด3 วัน 2 คืนค่ะ คืนแรกเราก็จะอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์ก่อนนะคะพอตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็มาขึ้นรถไฟความเร็วสูงอยู่ที่สถานีเลยค่ะแล้วก็นั่งรถไฟไปที่หลวงพระบางกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วรถไฟความเร็วสูงที่จะเดินทางกันในวันพรุ่งนี้กันเลยค่ะไปเลย ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องขายตั๋วรถไฟแล้วนะคะทุกคนด้านหลังอายนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะจะเขียนว่าบ่อนขายปี้นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะบรรยากาศรอบๆก็คือร้อนมากแล้วก็คนก็ต่อแถวกันซื้อตั๋วยาวมากเลยค่ะน่าจะหลายชั่วโมงนะคะกว่าที่อาจจะซื้อตั๋วได้เพราะว่าเราก็มาสายนิดนึงเนาะตอนนี้ก็ประมาณจะบ่าย 3แล้ว เดี๋ยวเราไปต่อคิวกันซื้อตั๋วกันเลยค่ะ
2,000 years later.
ขอถามความรู้สึกหน่อยครับ <laughs> สดชื่นไหมฮะ ต้องดื่มน้ำอะไร
โอ้โห ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังมากดตังค่ะ ใครจะไปเที่ยวนะคะ หลวงพระบางหรือไปไหนก็แล้วแต่นั่งรถไฟลาวจีนนะคะ การที่ต้องซื้อตั๋วนะคะ ทุกคนจะต้องเตรียมเงินกีบมาก่อนนะคะ จะต้องรับเป็นเงินสดเท่านั้น เขาจะไม่แบบรับเป็นแบบพวก QR code อะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่รับนะคะ จะรับเป็น เอา รถ
แล้วเขาเบรกแล้ว
รับเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะ เราจะต้องแว้นรถมอเตอร์ไซค์ออกมาข้างนอกนะคะ เพื่อมากดเงินสดค่ะตอนนี้ ว้าย
เดี๋ยวเขาหลอกกลับไปเดี๋ยวนี้
ก็จะมากับพี่สปป.ลาวนะคะเขาดีใจมากค่ะเขาจะมากดตังค์นะคะยิวก็เลยขออนุญาตติดรถพี่เขามาข้างนอกด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราไปกันหลายท่านมากๆนะคะ ก็จะ เราต้องใช้ตังค์เยอะนะคะ ก็เงินที่ตู้ไม่พอค่ะ ที่ ตรงกดตังค์ตรง คน มีบ่ล่ะณตอนนี้นะคะ ตู้ BCEL นะคะ ก็ธนาคารการค้าลาวนะคะ ตู้นี้ก็เสียค่ะฟาวไปนะคะ ส่วนพี่เขาก็จะมาเลือกกดธนาคารนี้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นต่างธนาคารนะคะ ก็จะเสียค่าธรรมเนียมนะคะ ถ้ากดได้เราก็จะฝากพี่เขากดเราก็จะเสียค่าธรรมเนียมให้พี่ได้บ่เอ้ย ไม่ได้หรอ
โอ้
เป็นคือ
บ่ได้วะ
บัว
ลองค่อยกดอันนี้มึงดู ตัวนี้ลองดู
นี่เลยมัน error แล้วเขาขึ้นระบบนี่มัน
บ่ได้ว่าตัวนี้ก็ได้
แม่นระบบหนากำลัง run อันใดอันหนึ่งอยู่ตอนนี้นะหรือว่ามันกำลังอัปเดต
มา ยังบ่ได้วะ
โอ้ย
ตัวนั้นก็บ่ได้
ไอ้มีเงินสดบ่เขาแรกเด้
ก็บ่มีเงินสดคือกัน <laughs> เลยบ่เหลือจากไฟเลย
โอ้ย ห้านค่าเขาสิมีบ่เนาะ
เป็นหยังมันต้องเป็นคือกัน
นะ
สู้ต่อไป ธนาคารใหม่
ได้แล้วว่ะ
ไม่ <laughs> ลุ้นขนาด โอ้โห
ดูไปแล้ว
อย่ามาเสีย 2,000กีบ
ได้แล้วนะคะตอนนี้ก็เงิน6 ล้านกีบของเรานะคะ แต่บอกเลยมาเข้าซอยโยก
มันหลุดต่อ
ใส่สินพร้อมได้นั่นแว่นมานะ ไม่ได้มันธรรมดาอ่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็กำลังแว้นอยู่ค่ะ
โอ้ย
แว้นมอไซค์ค่ะ
จ้า
ก็จะเป็นทางสามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทางสามแยกนะคะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นไปทางสนามกีฬานะคะพอเจอแยกเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะแต่ว่าเราจะขับขวาค่ะทุกคนเพราะว่าที่นี่นะคะคนลาวเขาจะขับรถขวามือนะคะทางขวานะ พี่ก็จะซิ่งๆนิดนึงนะคะ พูดพาสปอร์ตตะกี้ใส่พาสปอร์ตมาเข้ามาอยู่อ้าวตู้นี้ใช้ได้แล้วเหรอ
เขาโทรบอกกันบางทีนี่เด้ ใส่บ่ทันได้เนี่ยยังบ่ได้ยังบ่ได้
อันนี้เป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
เดี๋ยว
หาหมอง
เอารถลงใส่บัดนี้นะ
โอ้พี่น่ารักมาก
จอดใส่
พี่บอกว่าตู้นี้นะคะ มันพังนะคะ ตู้นี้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 มันพังนะคะ พี่จะไปกดข้างนอกนะคะ เจ้าสิไปน้ำคอยอยู่บ่ ไปฮะแล้ว ขับรถไปแว้นกับพี่มา นี่ เอ้ยมาแนะนำตัวจากบาทด้วย
บ่ได้
ฮะ
เขาอาย บ่ได้
<laughs> ไปแล้วไปเที่ยวไทย
จ้าจ้า
ซื้อหยังซื้อหยังหูจักซื้อก็ดี
เด้เด้ <laughs> พี่ล่าพี่ล่า
ซื้อหยังซื้อหยัง พี่ล่านะคะ พี่ล่าบ้านอยู่ไสเอ้ย
จ้าจ้า อ๋อบ้านอยู่แถวมอซอพุ่นดงโดกจ้า
แถวมอซอ เขาอยู่หนองคายเด้อเขาอยู่หลังรถตัดบริษัท Sabaidee Express นี่
อ๋อ
คันเอื้อยไปเอื้อยไปหาเขาเลย
โอเคจ้า
สิพาไปเลี้ยงแนวแซ่บๆโอเคขอบคุณหลายๆเด้อ
<laughs> จ้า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 โชคดีจ้า
จ้า อย่าฝ่ามาเอาคาอย่างก่อนไหม
บ่เอาอย่า
เจ้ากดบ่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 
มัน บ่เอาดอกไปซะ
บ่บ่บ่
ไปเขาคิวอันให้มันทันคิวเจ้าอยู่ไส
<laughs> เดี๋ยวคอยเบิ่งกับน้องก่อน แป๊บนึงอาย ดูน้องอาย อายเราไปไอ้นั่นมาน่ะ เงินกีบเหลือไหม
หมดจ่ายตู้ภาษีหมดเลย
หมดเลยเหรอ
ใช่แล้วก็จ่ายค่าตรงตู้ตม
ได้คืนพี่ไหม
อีกไม่ได้คืน
หมดเลยเหรอ
ใช่แล้วอันใบเงินทอนพี่ล่ะ
ฮะ
ใบเงินทอนที่ว่าน้องอายให้พี่นะ
เป็นยัง
บอกว่ามันใส่แบบ
ต้องขอบคุณพี่เสื้อดำนะคะเขาแจ้งว่า <laughs> จะต้องใช้เงินกีบนะคะซื้อตั๋วไม่งั้นโอ้โห เรานะคะก็จะมาฝ่าอีกแนะนำหน่อยค่ะแนะนำตัวหน่อยพี่ เป็นคนไทยหรือคนลาว
อ๋อคนลาวครับ
เป็นคนลาวอ่ะซื้ออย่างซื้ออย่างไง
โอ้สเปกตี้
ซื้อปีไอ้ไปจ้ะ
ไปหลวงพระบาง
หลวงพระบางไปมื้อนี้หรอ
ก็ไป
ไปวันศุกร์โอ้นึกว่าไปมื้ออื่นจะได้เจอกัน <laughs> นี่คนลาวที่นี่น่ารักมากค่ะ โอ้
โดมันมืดโพดแล้วถ่ายมาจังหน่อยแล้ว
นะคะ โอเค
ถ่ายส่งมาแล้วลูกส่งให้ได้เด้อ
เดี๋ยวยิ้มจะพาไปดูว่าการซื้อตั๋วอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้ขอพักก่อนร้อนมาก
ผ่านแดนนะรบกวนหนีบของไผของลาวให้ได้บ่
ส่งให้เอื้อตอนนี้เลยว่ะ
แม่นบ่แม่นจ่ายเดี๋ยวนี้เลยจ่ายเดี๋ยวนี้เลยหนีบของไผของลาวเพราะว่าบัตรผ่านแดนรวมกันแล้วก็ใบสักยานี่ก็อยู่นำกันต่างหากรบกวนอันแยกให้แด่ของไผของลาว
เอานี้บอ
ໂດຍ ໄປວັນທີ 19 ໄປຫຼວງພະບາງ 7:50 ຊັ້ນ 2 ສາມປີ້ກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ
ຂາກັບວັນທີ 20 ຫຼວງພະບາງມາວຽງຕອນ 6 ໂມງເຄິ່ງ ຊັ້ນ 1 ເນາະ.
ໂດຍ
ໂດຍ ໂດຍ ປີ້ໄປແລະປີ້ກັບເນາະ ເງິນທອນ 67,000 ລົບກວນກວດເບິ່ງຄືນເດີເຈົ້າ.
หลังจากที่ไอได้ตั๋วรถไฟมาแล้วนะคะ ลักษณะของตั๋วรถไฟก็หน้าตาประมาณนี้เลย ด้านบนก็จะเขียนว่าปี้รถไฟนะคะ ตัวนี้เป็นตั๋วขาไปของเราค่ะ ต้นทางจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปยังสถานีปลายทางหลวงพระบาง เรานั่งขบวน C82 ค่ะ วันที่ 19 เดือน 5 2022 เวลารถไฟออก 7:50 น.รอบเช้าค่ะ ถัดมาที่นั่ง 07 คือหมายเลขตู้รถไฟที่เราจะขึ้นนะคะ ส่วนที่นั่งจะเป็น 06C สำหรับที่นั่งขาไปเรานั่งรถไฟชั้น 2 ค่ะ และขากลับเรานั่งรถไฟชั้น 1 ซึ่งชั้น 1 และชั้น 2 ลักษณะของตั๋วหน้าตาก็เหมือนกันเลยค่ะ แต่ราคาต่างกัน และลักษณะเบาะที่นั่งก็ต่างกัน สำหรับราคาชั้น 2 นะคะ จะอยู่ที่ 198,000 กีบค่ะ ลักษณะเบาะที่นั่งจะเป็น 2 ฝั่ง ฝั่งที่ 1 จะนั่งได้ 3 คน และฝั่งที่ 2 จะนั่งได้ 2 คนค่ะ ส่วนชั้น 1 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 313,000 กีบค่ะ ลักษณะเบาะที่นั่งเหมือนกันกับชั้น 2 เลยค่ะ มีที่นั่ง 2 ฝั่งเหมือนกัน แต่ลักษณะ 2 ฝั่งจะนั่งได้เพียง 2 คนเท่านั้น และเบาะที่นั่งจะกว้างกว่าชั้น 2 แถมมีที่วางเท้าและปลั๊กไฟด้วยนะคะ ได้ตั๋วแล้วค่ะ ไปกัน
กี่ชั่วโมงครับกว่าจะได้ตั๋ว
ยืนรอตั้งแต่บ่าย 2:30นะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 4:05 น.ยืนจนขาแข็ง เราได้มาทั้งหมด 6 ใบค่ะ แต่สมาชิกของเราไปทั้งหมด 7 คนนะคะ แล้วก็ตัวเล็ก ต่อไปเราจะเดินทางเข้านครหลวงเวียงจันทน์นะคะ ไปหาที่พักแล้วก็ไปหาข้าวกินนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยค่ะ ร้อนมาก ไป เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเดินทางของเราใน EP นี้ส่วน EP หน้าเราจะไปที่ไหนจะสนุกแค่ไหนนะคะฝากให้ทุกคนช่วยติดตามและกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ไอในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราบริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาวใครที่อยากขายของไปลาวหรือส่งของไปลาวนะคะก็สามารถสแกนได้ที่ด้านข้างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากลับไปก่อนนะคะไว้เจอกันใน EP หน้าส่วน EP หน้านั้นนะคะจะเป็นยังไงฝากให้ทุกคนติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือทีเด็ดของร้าน
คืออะไรอ่ะ
นมหมู
นมหมูย่าง
ใช่นมหมูย่างจิ้ม
ไม่เปิดได้ยัง
เปิดแล้ว
อือหืออือหือ